อ่ะโอเคครับ ทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีที่ผมเนี่ยใช้เล่น MINECRAFT กับเพื่อนในซีรีส์100 วันนะครับ ซึ่งก็มันเป็นอะไรที่ผมว่ามันไม่ได้ยากเลย แต่ว่าทุกครั้งที่ผมตอบเม้นไปเนี่ยผมกลัวว่าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่ามันก็ยากอยู่ แล้วก็เวลาที่ผมพูดถึงแอปพลิเคชันเนี้ยเวลาค้นไปใน YouTube อ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบว่าคลิปประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว ซึ่งผมเข้าใจ common sense ทุกคนเวลาค้นไปแบบเจอคลิปที่มันแม่งแบบ 3-4 ปีที่แล้วก็แบบรู้สึกว่าเออแม่งกูจะเชื่ออันนี้ดีไหมแต่มันก็เชื่อได้นะครับพวกคลิปพวกนั้นผมก็ดูมาจากพวกนั้นแหละ สิ่งที่ผมใช้ในการเล่น 100 วันนะครับเล่นกับเพื่อนก็คือจะเป็น radmin vpn นะครับเป็นแอปที่สามารถหาโหลดได้จาก Google นั่นแหละ เราก็แค่พิมพ์ว่า radmin vpn นะครับซึ่งก็ฟรีนะครับดาวน์โหลดฟรีเปิดฟรี แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันไม่ใช่แอปที่ดีที่สุดหรอกแต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับ ก็กดโหลดกันคงไม่มีใครถามนะว่าโหลดยังไงโอเคครับพอโหลดแล้วติดตั้งนะครับ ติดตั้งแล้วก็ run ขึ้นมา เวลา run ขึ้นมานะครับ ตอนแรกมันจะไม่มีเซิร์ฟใช่ไหมเราจะแบ่งออกเป็นยกตัวอย่างว่าคุณเล่นกับเพื่อนคุณ 2 คนแล้วกัน เริ่มแรกต้องเปิดแลนก่อนนะครับ ใครเปิดแลนก็ได้นะ อันนี้ไม่ได้แบบว่าต้องจำกัดไว้ว่าคนเปิดเซิร์ฟต้องเป็นคนเปิดแลนนะครับ ใครเปิดก็ได้เลยใน 2 คนนี้ อันนี้สำหรับใครที่อยากจะเป็นคนเปิดนะครับ ก็กดตรงสร้างเครือข่ายนะครับ สร้างเครือข่ายตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ ตั้งชื่ออย่างนี้แล้วการรหัสผ่านก็มั่วๆไปรหัสผ่านประมาณนี้ แล้วก็ยืนยันแล้วก็สร้างไม่ได้รหัสผ่านต้องมี 6 ตัวไอ้สัสกูเคยใช้จริงปะเนี่ยลืมบอกไปนะครับ พยายามตั้งชื่อเครือข่ายเราให้มันเป็นแบบเป็นของเราอ่ะอย่าไปตั้งซ้ำใครนะครับ เพราะว่ามันตั้งซ้ำกันไม่ได้ ผมก็ตั้งมั่วแล้วกันมันคงไม่ซ้ำใครหรอกมั้งชื่อเนี้ยซ้ำ <laughs> มึงซ้ำได้ไงเนี่ยกูเติมไปอีกมานะมันจะเป็นเครือข่ายของเรานะครับสำหรับคนที่อยากจะเข้าร่วมนะครับ ก็ให้กดตรงเข้าร่วมเครือข่ายนะครับ เอาชื่อเครือข่ายของเพื่อนมา แล้วก็เอารหัสผ่านของเพื่อนมาใส่นะครับ ซึ่งก็อันนี้คงไม่ต้องโชว์ให้เห็นหรอกเนาะว่ามันเข้ายังไงก็แค่เอาชื่อเครือข่ายของเราตรงนี้นะครับ มาใส่ตรงนี้ของเพื่อนของเพื่อนนะ อันนี้คือของเพื่อนนะ แล้วก็เอารหัสผ่านที่เราใส่ไปอาจจะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อะไรก็แล้วแต่เอาไปใส่ ซึ่งอันนี้ยังไม่จบนะครับ เวลาเชื่อมแลนแล้วอ่ะ มันจะเข้ามานะครับ เราจะเห็นชื่อเพื่อนในแลนใช่ไหมพยายามเช็คนะครับว่าตัวมันเต็มขีดไหม ถ้ามันน้อย หรือมันอาจจะไม่เต็ม มันมีอยู่ 2 ประเด็นนะครับ ก็คือว่า 1 ตัวเซิร์ฟเวอร์ของทางแอปพลิเคชันมันอาจจะมีปัญหากับ 2 คอมของคุณนะครับ ซึ่งอันนี้ผมต้องให้ท่านผู้ชมเป็นกลางกับตัวเองนิดนึง เพราะว่าแบบบางทีเราจะไปโทษแอปมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ แล้วก็ที่แนะนำไว้นะครับก็คือว่าใครจะใช้ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำว่าคอมคุณต้องแรงประมาณนึง ถ้าคุณจะเล่น mod ที่มันใหญ่หน่อยนะ แต่ว่าถ้าเล่นแบบ pure ๆแบบไม่มี mod เล่น MINECRAFT Vanilla เลยก็ได้ แต่ถ้าแบบว่ามันเป็นเซิร์ฟที่แบบมี mod เยอะ มีคอนเทนต์อะไรที่มันเพิ่มมาเยอะเนี่ย อย่างแรกที่คุณต้องมีเลยคือคอมของคุณที่มันสเปคแรงนะครับ แล้วก็เป็นตัวเน็ตที่มันแรงพอที่คุณจะ run เซิร์ฟเวอร์แล้วเซิร์ฟเวอร์แม่งไม่ warp โอเค เดี๋ยวเราจะลองไปเข้าเป็นเซิร์ฟนะครับ ซึ่งคนที่เปิดเซิร์ฟ MINECRAFT เนี่ยต้อง Open LAN ด้วยนะ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะตัดภาพของคุณโอเล่ขึ้นมานะครับ
นี่นะเนี่ยเรามาหาพื้นที่ปลอดภัยเนี่ย แล้วกด Open Land ตรงนี้ ปุ๊บ กดเลือกอะไรเรียบร้อยแล้วก็กด start อ่ะเปิดแล้ว
อ่ะ
เข้ามาได้ครับ
นะครับพอ Open LAN แล้วมันจะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องไปอะไรกับมันมากกดเข้าไปเลยนะครับตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเข้าไปแล้วมันแหลกนะครับก็คือว่ามี2ประเด็นคือคอมเพื่อนที่เปิดอาจจะไม่ดีพอกับคอมคุณแม่ง กระจอกอะไรอย่างนี้แต่ก็นั่นแหละครับถ้าคุณรู้สึกว่ามันเล่นไม่ได้ก็พยายามอย่าไปฝืนอะไรมากพยายามไปหาอะไรที่มันไม่ได้หนักเครื่องแบบ Minecraft Vanilla เพิ่ม mod นิดหน่อยกับจริงๆแล้วอ่ะมันปกติแล้ว modpack Cobblemon อ่ะมันไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับถ้าคุณไม่เล่นแบบเดียวกับพวกผมซึ่งแบบเดียวกับพวกผมเนี่ยมัน แหลก เราเข้าไปเล่นเราต่อนะครับอันนี้ถ้าท่านผู้ชมเห็นมันจะแหลกนะครับของผมตอนนี้เนี่ยเรากำลังมีปัญหากับ modpack เราอยู่เนาะกำลังพยายามแก้กันอยู่นะครับซึ่งก็โอเคมันก็มีแค่นี้เลยครับเข้ามาเล่นซึ่ง ปกติมันไม่ได้แหลกขนาดนี้นะถ้าคุณแบบว่าไม่ได้ลง mod อะไรเยอะแต่ว่าอันนี้มันแหลกก็เพราะว่า มันเต็มไปด้วยสารพัด mod ที่ผมจะให้ดูว่ามันมีกี่ mod ก็ ถ้ารวมๆแล้วทุกอย่าง Data Pack Shader Resource Pack มันก็มีประมาณ285 <laughs> ซึ่งนี่เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากนะครับ โอเคนะครับมันก็มีประมาณนี้นะครับลิงก์โหลด VPN radmin ผมจะทิ้งไว้ข้างล่างแล้วกันโอเคมีแค่นี้นะครับผมหวังว่าจะไม่มีหัวข้ออะไรที่ผมต้องมาทำคลิปอย่างนี้อีกเพราะผมรู้สึกว่า ใน YouTube มันเยอะแยะ แต่ที่ผมทำวันนี้เพราะว่าผมขี้เกียจตอบคอมเมนต์ <laughs> โอเคนะครับแค่นั้นแหละ